ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคมครับถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกกันไปเลยครับสำหรับทางด้านทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเมื่อล่าสุดครับได้แข่งขัน ACL ครับถล่มคิตฉีไป สี่ ประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมบอลถ้วย ACL ได้สำเร็จเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดเจ๋งครับสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสรไล่ทุบคิตฉี เอสซีกระจุยสี่ประตูต่อศูนย์จากการซัดของทางด้านวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญอิกสานฟันดีธีรศิลป์แดงดาและทนายฉัตรมงคลทองคลีทะลุผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายของศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกโดยจะรอผลการจับฉลากประกบคู่ในรอบต่อไปครับในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมโดยรอบแปดทีมครับก็จะลงเล่นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เช่นกันเลยครับส่วนที่ขนาดบรรยากาศก่อนเกมครับมีทางฝั่งการรายงานมาหน่อยครับเมื่อเริ่มการแข่งขันเพียงแค่สามนาทีแรกครับก็เป็นทางฝั่งของทางด้าน บี จี นี่นะครับได้ทักทายไปก่อนครับจากจังหวะยิงไกลของทางด้านเจ้าเต้พิธิวัฒน์สุดจิตธรรมกุลครับที่ตั้งป้อมซัดบริเวณหัวกะโหลกแต่บอลข้ามคานจากนั้นครับเป็นทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทครับที่ครองบอลได้ดีกว่าเลยครับในต่อมาครับนาทียี่สิบแปดครับถือว่าน่าจะได้ประตูครับแต่ก็ไม่ได้ครับเมื่อทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิทส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายเลยครับจากจังหวะเตะมุมของทางด้านทางซ้ายของวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญไปที่เสาแรกให้กับทางด้านอิสานฟาดีดีดต่อไปกลางประตูและเป็นทางด้านอิเลฟานฟาดีครับขึ้นมงแต่จังหวะนั้นครับผู้รักษาประตูของทางด้านคิตฉี เอสซีขึ้นมารับบอลอีกด้วยครับทางผู้ตัดสินเลยเป่าว่าทางทางด้านอิเลฟานฟาดีครับไปชนประตูก่อนทำให้ไม่ได้ประตูนี้แหละครับและต่อมาครับในนาทีที่ สามสิบห้า ครับทัพเดอะแรบบิทครับได้เฮกันเลยครับเมื่อทางด้านเจ้าตังสารัชอยู่เย็นเปิดบอลให้ทะลุแนวรับคิตฉี เอสซีครับให้กับเจ้ายิมบริชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญหลุดกับดักล้ำหน้าไปครับเข้าไปเตะล็อกประตูออกทางซ้ายก่อนที่ยิงเข้าไปให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับและหลังจากนั้นครับทางฝั่ง บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับก็บุกใส่อย่างหนักครับโดยในนาทีที่ สามสิบเก้า วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับจ่ายบอลจากกราบซ้ายให้กับทางด้านอิสานฟันดีกระชากตัดเข้ากลางซัดเต็มข้อบริเวณเส้นสิบแปดหลาครับหัวกระโหลกบอลพุ่งแสกหน้าประตูคิตฉี เอสซีเข้าไปอย่างสวยงามให้ทีมนำก่อนออกประสองประตูต่อศูนย์เข้าสู่ช่วงทดเจ็บสองนาทีครับสองทีมไม่สามารถทำอะไรกันได้เลยจบครึ่งแรกครับเป็นทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำคิตฉี เอสซีสองประตูต่อศูนย์เลยครับในขณะที่เริ่มครึ่งหลังครับต่อมาในนาทีที่ หกสิบเจ็ด ครับเป็นทางฝั่งของทางด้านเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับมาได้เม็ดที่สามครับเมื่อธนาเจริญศักดิ์วงกรเปิดบอลให้กับดีโก้ออกทางกราบขวาครับจี้เข้าเขตโทษก่อนที่จะกึ่งยิงกึ่งผ่านครับบอลเฉลับผู้เล่นคิตฉี เอสซีไปเสาไกลครับเข้าทางทางด้านเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้แปรบอลลงๆเข้าไปกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนำสามประตูต่อศูนย์เลยครับ โดยทางฝั่งของทางทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับยังทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนยังไม่พอครับเมื่อนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก่อนหมดเวลาทางด้านฉัตรมงคลทองคลีครับได้บอลจ่ายจากทางด้านดิโก้ลุยซานโตหลุดเข้าไปในเขตโทษดวลเดี่ยวกับผู้ประตูยิงเข้าไปกับทีม บี จี ครับปิดกล่องนี่เป็น สี่ ประตูต่อศูนย์จากนั้นครับทั้งสองทีมยิงประตูกันเพิ่มอีกไม่ได้เลยเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปของช่วงเย็นวันนี้ครับกับประจำวันที่ สิบเก้า เดือนสิงหาคมครับเรามากันทางฝั่งของทางด้านเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกันหน่อยครับกองกลางชาวไทยครับของเลสเตอร์ซิตี้เมื่อล่าสุดครับได้เข้ารับประการผ่าตัดหัวเข่าเป็นเรียบร้อยครับหลังเจ้าตัวได้รับประการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกนะครับในช่วงที่ผ่านมาแหละครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวของทางด้านเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งสัญชาติไทยฝรั่งเศสที่สังกัดอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังที่จากเจ้าตัวครับได้ออกมาอัปเดตเลยครับว่าได้บาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าฉีกล่าสุดครับดาวรุ่งชาวไทยดาลีครับได้เข้ารับการผ่าตัดรักษาการบาดเจ็บรายดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยเลยล่ะครับซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางด้านเจ้ากันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับก็ได้ออกมาโพสต์ภาพหลังจากที่ได้เสร็จสิ้นกระบวนการผ่าตัดเพื่อเข้าสู่การฟื้นฟูและรักษาการบาดเจ็บพร้อมกับแคปชั่นเลยครับว่าการผ่าตัดได้เสร็จสมบูรณ์และช่วงเมื่อวันที่ผ่านมา สิบแปด สิงหาคมต้องขอขอบคุณทีมงานสตาฟแพทย์และจากนี้ไปครับผมจะโฟกัสไปที่การทำกายภาพบำบัดและจะกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ขอขอบคุณครับสำหรับทุกข้อความที่ส่งเข้ามาเลยครับและทั้งนี้ครับจากการคาดการณ์ครับระยะเวลาในการรักษาตัวจากการบาดเจ็บดังกล่าวครับเชื่อว่าทางด้านเจ้ากันจะต้องรักษาตัวนานรวมเป็นเวลาหกเดือนเป็นอย่างน้อยและจะทำให้เจ้าตัวครับพลาดการช่วยทีมชาติไทยลุยศึกของทางด้านอุ่นเครื่องคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ในช่วงเดือนกันยายนนี้อย่างแน่นอนเลยแหละครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเรายังอยู่กันที่ทางฝั่งของทางด้านหนองบัวพิชญเอฟซีกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางด้านกุนซือพญาไก่ชนครับออกมายอมรับการเปลี่ยนแปลงนักเตะหลายรายครับส่งผลต่อโครงสร้างของทีมต้องเร่งปรับจูนแต่ยังมั่นใจครับเกมในบ้านจะทำออกมาได้ดีอย่างแน่นอนเลยครับโดยสัปดาห์นั้นโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางด้านหนองบัวพิชญเอฟซีได้ออกมายอมรับความพร้อมของทีมก่อนที่จะสู้ศึกดิวทลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นัดที่สองของฤดูกาลเลยครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดกับทางด้านโค้ชวังครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าสภาพความพร้อมของทีมตอนนี้ครับต้องเช็คการบาดเจ็บของนักเตะบางคนเราต้องเช็คความฟิตก่อนครับว่าหลายๆคนจะกลับมาที่จะลงพร้อมสนามได้หรือไม่หลังจากที่แพ้ในเกมแรกผมมองเลยครับว่าแค่สกอร์เท่านั้นยังเชื่อมั่นกับลูกเกมยังสามารถปรับได้ดีขึ้นกว่าเดิมส่วนการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอะครับมันมีผลอยู่แล้วครับเราเปลี่ยนโครงสร้างหลักนักเตะบางรายครับก็เพิ่งที่จะกลับมาซ้อมต้องรอเช็คความฟิตตอนนี้ครับเรากำลังเร่งฟื้นฟูร่างกายนักเตะให้ฟิตเต็มร้อยมากที่สุดการเจอกับทางด้านแบงคอกครับพวกเขามีนักเตะโครงสร้างหลักอยู่กันครบจากฤดูกาลที่ผ่านมามีการปรับเปลี่ยนแค่บางตำแหน่งก็ถือว่ายังเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ผมเองครับก็ยังมั่นใจ เราจะกลับมาเล่นในบ้านนักเตะของเราจะสามารถทำผลงานได้ดีอีกครั้งนะครับและสุดท้ายนี้ครับเราพยายามทำให้เกมในบ้านแข็งแกร่งมากที่สุดนี่จะเป็นเกมแรกในบ้านของเราก็อยากเชิญชวนแฟนบอลทุกท่านครับมาชมมาเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆด้วยนะครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันของศึกฟุตบอลลิเวอร์ลีกนัดที่สองของทางด้านหนองบัวพิชญเอฟซีครับก็จะเปิดบ้านพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามพิชยสเตเดียมในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมครับเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ